เอาล่ะทุกคนที่ผมไม่ได้อัดคลิปเนี่ยก็เพราะติดเรียนใช่ติดเรียน ก็คือแมวน้อย ก็คือติดเรียนอย่างมหาศาลคือวันนี้เพิ่งมาหยุด ใช่เพิ่งมาหยุด ใช่เพิ่งวันนี้มันเพิ่งอาทิตย์หนึ่งนะ เฮ้ยเพิ่งมาวันเตอเขาละ วันจะวันเสาร์แล้ว แล้วก็ วาดรูปไปหลายรูป <laughs> ไม่ได้ลงคลิปนานเลย แต่ใช้โปรแกรมนี้ กับ อันนี้ถ่ายรูปมันก็ไม่ไอ้นี่เลย ไม่ได้แตกต่างกันเหมือนเดิมเลย และเช่นเคย เนี่ยแหละ เหตุผลที่ไม่ได้ลงคลิปเพราะติดเรียนนะ ใช่เพราะติดเรียน ใช่ นิว โอ้โหเหนียว ดื้อจริงๆเลยเนี่ย กำลังถ่ายคลิปอยู่ ก็คือเราติดเรียนนะ ก็คือถ้าเกิดวันไหนวันอาทิตย์หรือวันเสาร์เนี่ยหรือวันศุกร์เนี่ย เราจะลงคลิป <laughs> 3 วันนี้นะ ก็คือเรายังเป็นเด็กอยู่นั่นแหละก็คือ ฟังจากเสียงอาจจะรู้ก็ได้นะ เอาจริงเราเสียงไม่ได้เหมือนในไมค์นะใช่ ไม่ได้เหมือนในไมค์ เอาจริงเสียง ก็เสียงคือเราเสียงเราก็คือที่จริงมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะ ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะ
เอามันออกมาพูดอะฉี่มันอะ
มันไม่ใช่ขี้ มันคือปลา
ไปเอาไปเมียนเลยอี ตะขี้เดียด ก่อนที่สิขามันกินเด้อสิบอกให้
จริงอ่ะ
ให้ขาบ่
จริงอ่ะ
บ่จริงบ่เจิงละ
เอาพี่พิมพ์
มีแต่ไปค้อนละ
ก็ไม่ได้เลี้ยงเองมา โอ้เมื่อกี้พี่เราเข้ามานะก็ ไม่ได้ลงคลิป ว่า แป๊บนึงนะเดี๋ยวเรามา เราก็จะมาบอกเหตุผลกันว่าทำไมเราถึงไม่ลงคลิปก็เพราะ ใช่ติดเรียน แล้วก็ หลายๆอย่างที่ เด็กป.4 เนี่ยจะทำก็คือ เอาจริงก็ไม่ได้อัดคลิปนานแล้วแหละ โอเคแค่นี้แหละไปละ